พืชสมุนไพร 13 ชนิดนะครับ ตอนนี้ ก็มีกระแสนะ มีกระแสชัยก็น่าจะพูดถึงเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่ง คือตอนนี้ในกระแสโซเชียล ทั้งประชาชน ทั้งนักเกษตรอินทรีย์ต่างๆเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกว่าตอนนี้ภาครัฐกำลังทำอะไรกำลังจะคุกคามพวกเขาหรือเปล่า เพราะเขาปลูกสมุนไพรเหล่านี้อยู่ จะให้เป็นวัตถุอันตรายแล้วยังไง ต้องขึ้นทะเบียนอย่างงู้นอย่างนี้อะไรยังไงบ้างควบคุมแบบไหน ตรงนี้อยากจะมาทำความเข้าใจนะครับ คือเรื่องของตัวบทกฎหมาย มันก็มีรายละเอียดในการควบคุมอะไรหลายสิ่งหลายอย่างในสังคมของมนุษย์ ถ้าไม่มีตัวบทกฎหมายไปควบคุมเนี่ย บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีก็ได้ เรื่องที่ควบคุมไม่ได้บานปลายหรือเลวร้ายก็ได้ อำนาจของรัฐจึงต้องเข้าไปควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างที่น่าจะเป็นภัยต่อมนุษย์สัตว์สิ่งแวดล้อมทุกอย่างนะ ทีนี้เรื่องของข้อกฎหมายในการที่ไประบุว่าอะไรเป็นวัตถุอันตรายเนี่ยมันก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่ ยกตัวอย่างเช่นอาชัยเคยอ่านผ่านตามาบ้างนะว่าเขาไปกำหนดยังไงว่าอะไรเป็นวัตถุอันตรายเนี่ยครับมันมีประมาณ9ข้อมั้ง9หรือ10ข้อเนี่ยซึ่งแต่ละข้อก็จะมีรายละเอียดนะฮะถ้าคุณมีผลิตภัณฑ์อะไรหรือคุณครอบครองอะไรก็ตามแล้วมันไปเข้าเงื่อนไขไอ้9ข้อหรือ10ข้อนี้เนี่ย ไปเข้าเงื่อนไขว่ามันมีความเป็นอันตรายเนี่ยก็จะถือว่าสิ่งที่คุณกำลังครอบครองหรือสิ่งที่คุณมีเนี่ยมันมีความเป็นอันตรายที่อาจารย์เคยอ่านผ่านตาเนี่ยเช่น 1 ถ้า วัตถุนั้น สามารถที่จะเป็นวัตถุลุกไหม้หรือไวไฟก็เข้าข่ายแล้วคุณปลูกอ้อยเวลาคุณปลูกอ้อยเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ผิดกฎหมายคุณไม่ต้องขออนุญาตอะไรเลยนะปลูกอ้อยเพราะอ้อยเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นสิ่งเป็นอันตรายกับใครเนาะเป็นอาหารพอคุณปลูกอ้อยมาเรียบร้อย คุณก็เอาอ้อยเนี่ยตัดมาแล้วก็ไปหีบเอาน้ำอ้อยออกมาพอหีบเอาน้ำอ้อยออกมาคุณก็เอาน้ำอ้อยไป fermentation หรือไปหมักพอคุณเอาน้ำอ้อยไปหมักก็จะเกิดปฏิกิริยาแบคทีเรียเนี่ยมันจะเข้าไปย่อยพลังงานในน้ำอ้อยนั้นน่ะแล้วคายคือเป็นพวกแอลดีไฮด์คุณก็ไปสกัดให้มันเป็นเอทิลแอลกอฮอล์พอเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ตอนนี้จากอ้อยจะเปลี่ยนไปเป็นวัตถุที่สามารถลุกไหม้ได้หมายถึงเงื่อนไขจากอ้อยเดิมเนี่ยกับอ้อยที่ถูกสกัดเป็นเอทิลแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยมันมีความแตกต่างและมีความอันตรายที่แตกต่างกันแล้ว ทีนี้พอเป็นอย่างนี้จะมีข้อตัวบทกฎหมายว่าอะไรก็ตามที่มีการไปแปรรูปแล้วอาจจะเกิดเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์สัตว์ได้ก็จะถือว่าต้องเข้าข่ายในกฎเกณฑ์ตรงนี้ไว้ก่อนพออ้อยถูกเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์อ้อยลุกไหม้ได้สามารถเอาไปวางเพลิงก็ได้นะเอาไปทำประโยชน์ทำโทษได้เยอะแยะเลยนะ อันนี้คืออยากจะนำเรียนให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มาจากสารตั้งต้นในธรรมชาติมันมาจากสมุนไพรจากพืชผักอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้ามีการไปสกัดหรือเปลี่ยนรูปแบบบางอย่างให้เกิดเป็นสารเข้มข้นขึ้น ถ้าสารเข้มข้นนั้นไปเข้าข่ายที่อาจจะเป็นอันตรายได้ก็ต้องไปขึ้นในทะเบียนตรงนี้เอาไว้ว่าอาจจะเป็นอันตรายได้เพราะอะไรเพราะถ้ารัฐมีกฎหมายข้อตรงนี้เวลาที่ใคร อาจจะไปสกัดระเบิดจากพืชหรือสกัดสารพิษจากพืชมาฆ่าคนเนี่ยเขาจะต้องสามารถที่จะควบคุมได้และมีข้อกฎหมายเข้าไปดูแลจัดการได้อันนี้คือกฎหมายที่ เขาสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันบางสิ่งบางอย่างให้กับมนุษย์และสัตว์พอเราเข้าใจในองค์ประกอบนี้ไอ้สมุนไพรไทยเนี่ย13ตัวเดี๋ยวใช้อ่านให้ฟังนะมันมีสะเดาชากากเมล็ดชาคาขิงขมิ้นตะไคร้หอมสาบเสือดาวเรืองพริกขึ้นช่ายชุมเห็ดเทศดอกดึงหนอนตายยากทั้งหมดน่ะ13ชนิดเนี่ยมันเป็นพืชที่มีการไปสกัดเอาสารเข้มข้นบางอย่างของมันออกมาแล้วเอามาใช้ประโยชน์ในการปราบโรคหนอนแมลงไล่ศัตรูพืชต่างๆหรือจะเอาไปใช้อะไรก็แล้วแต่นะ ทีนี้พอสกัดแล้วมันจะเกิดความเข้มข้นสูงถ้าเมื่อไหร่สกัดแล้วไปเข้าข่ายไอ้9ข้อที่เขาระบุเอาไว้เนาะเช่น1สามารถลุกไหม้ได้เป็นเชื้อเพลิง2มีสามารถการทำละคายเคืองต่อผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยสารสกัดบางอย่างพอสกัดออกมาแล้วอาจจะมีบางคนที่ไประคายเคืองผิวหนังก็เข้าข่ายนะถึงไม่ต้องตายก็ได้แต่เป็นอันตรายต่อผิวหนังเขาก็จะถือว่าเข้าข่ายเข้าใจไหมครับก็ถือว่าโอเคนะก็ต้องไปขึ้นทะเบียนนะหรือมีความเป็นพิษต่อคนและสัตว์สารสกัดบางอย่างอาจจะสกัดออกมาเนี่ยเพื่อไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นที่ไม่ได้มาทำลายคนแต่ถ้าโดนคนอาจจะมีความเป็นพิษต่อคนตรงนี้จะมีการทำ paper วิจัยแล้วก็ให้เห็นว่ามันมีผลอันตรายกี่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไงอย่างน้อยถ้าเข้ากลุ่มมันก็จะไปอยู่ใน9ข้อนี้ก็จะสามารถเข้าข่ายก็เลยต้องไปจดเป็นถือว่าเป็นวัตถุอันตรายนะครับวัตถุอันตรายแต่สำหรับอาชัยน่าจะใช้คำว่าวัตถุที่เป็นอันตรายได้น่าจะมีคำหลังคำว่าได้ลงไปในข้อกฎหมายอ่ะ มันจะทำให้คนรู้สึกเข้าใจมากกว่านี้แต่ถ้าไประบุว่าเป็นวัตถุอันตรายเนี่ยคือมันจะพุ่งเป้าอย่างเดียวว่าต้องตายต้องอันตรายอะไรอย่างเดียวคือซีเรียสแรงมากเลยแต่ถ้าเป็นวัตถุที่เป็นอันตรายได้ถ้าข้อกฎหมายไปเขียนตรงนี้มาเองนะมันจะทำให้ซอฟลงแล้วก็เข้าใจง่ายขึ้นแต่ทีนี้เลเวลของการสกัดสารจากพืชต่างๆออกมาแล้วมีผลต่อการเป็นอันตรายต่อผิวหนังต่อมนุษย์ต่อสัตว์ได้เนี่ยมันก็มีแบบมากแบบกลางแบบน้อยแสดงว่ามันก็มี rate ของมันอยู่นะฮะเรื่องของกฎหมายตัวเนี้ยเขาจึงมี rate ว่ามี stage 1 stage 2 stage 3ถ้าอะไรที่เป็นอันตรายมากเลยนะมากแบบโอ้โหต้องระวังอย่างสูงเลยเนี่ยมันจะอยู่ stage ที่3ข้อที่3เนี่ยรัฐจะไม่ห้ามนะให้คุณไปทำประกอบการสารเหล่านี้ได้นะแต่ ใครจะทำประกอบการที่มีอันตรายระดับนี้จะต้องขึ้นทะเบียนมีใบ cer รองรับว่าคุณทำสิ่งนี้อยู่คุณสต็อกเท่าไหร่คุณนำเข้าหรือคุณส่งออกเท่าไหร่อันนี้คืออย่างน้อยรัฐต้องรู้ว่าไอ้ตัวนี้เป็นอันตรายได้สมมติว่ามันสามารถไปประกอบเป็นระเบิดได้เขาก็ต้องรู้ว่าคุณมีเท่าไหร่เขาให้คุณทำได้แต่เขาต้องรู้แล้วคุณต้องขึ้นทะเบียนแล้วต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียด ในการจะนำเข้าจะส่งออกอะไรแล้วแต่มันมีขั้นตอนระเบียบการทีนี้หมายความว่าถ้ามันอยู่ประเภทที่3เมื่อไหร่ความยุ่งยากจะบังเกิดขึ้นแต่จริงๆก็ไม่ได้ยุ่งยากสำหรับหน่วยงานใหญ่ๆหรือว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่เป็นบริษัทที่มี ISO มีกระบวนการจัดการที่ดีมากไม่ใช่ข้อปัญหาเขาขอข้อกฎหมายได้ขอผ่านขออะไรได้ไม่นั้นก็จะไม่มีการขายสิ่งที่เป็นพิษกันได้ละฮะมันก็เลยขายได้ใช่ไหม นี่คือประเภทที่3สมุนไพรเนี่ยจะไปอยู่ประเภทที่2กับ1ทีนี้ไอ้ประเภทที่2มันต่างประเภทที่3ยังไงประเภทที่2เนี่ยจะถือว่าซอฟลงมาแล้วเบาลงมาแล้วกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีการเข้ามาตรวจสอบแต่ความเข้มงวดจะต่ำกว่าในพวก stage ที่3นะ stage ที่2นี้จะเข้มงวดน้อยกว่าเช่นคุณอาจจะต้องนำเข้าหรือส่งออกอะไรเงี้ยคุณอาจจะต้องมีการขอใบอนุญาตเพิ่มเติมหรืออะไรเงี้ยมันจะมีความยุ่งยากแต่จะน้อยกว่าขั้นชุดที่3นะฮะพวก stage ที่3นี่ยากมากนะอันนี้คือที่2ไอ้พวกสมุนไพร13ตัวนี้ครับ ในเมืองไทยเราเนี่ย มันถูกเดี๋ยวถูกดันไปไว้ประเภทที่2เดี๋ยวถูกกดลงมาไว้ประเภทที่1ประเภทที่1นี่คือแทบจะฟรีสไตล์เลยนะคือให้โอกาสสูงมากคือไม่ยุ่งยากอะไรแล้วก็คืออำนวยความสะดวกคุณไปได้เต็มที่เลยเมื่อไหร่ที่ถ้ามันอยู่ประเภทที่1เนี่ยมันจะทำให้คนเราเนี่ยสามารถที่จะไปสกัดสารเหล่านี้เป็น SME เล็กๆสามารถที่จะแข่งขันกับบริษัทขนาดใหญ่ได้คือพูดง่ายว่ามันเป็นการปลดล็อกทางเรื่องของการค้าการจำหน่ายการผลิตในลักษณะของอุตสาหกรรม SME หรืออะไรที่เป็นขนาดเล็กเนี่ยเขาไม่สามารถทำ ISO ขนาดใหญ่ได้เนี่ยเขาถ้าเขากำลังทำสะเดาอยู่หรือทำข่าตะไคร้สกัดอยู่เนี่ยเขาถ้ามันอยู่ประเภทที่2เขาจะลำบากหน่อยแต่ถ้ามันถูกปลดล็อกไปอยู่ประเภทที่1เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยโอ้โหตอนนี้คือฉันสบายขึ้นนะฮะฉันทำได้ง่ายขึ้นก็จะไม่ถูกเพ่งเล็งถูกตรวจสอบอะไรมากเรื่องนี้เกี่ยวกับกฎหมายข้อนี้มันมีการบังคับใช้แบบจริงจังนะครับตั้งแต่ปี 2535 นะว่า20 กว่าปี 23 ปีได้แล้วมั้งมีการใช้มาเนี่ยตั้งแต่ในยุคนั้นน่ะ2535 มีนายก3คนเนาะคนแรกเลยแป๊บเดียวสุจินดาคาประยูร พอสุจินดาคาประยูรเนี่ยแป๊บเดียวต้องลงใช่ไหมพอลงเสร็จปุ๊บนายกชั่วคราวก็คือท่านอนันต์ปันยารชุนแล้วพอหลังจากท่านอนันต์ปันยารชุนไม่นานหรอกนะครับแล้วก็เลือกตั้งแล้วก็คุณชวนหลีกภัยแต่ใช่ว่าน่าจะเป็นรัฐบาลของคุณชวนหลีกภัย ที่เอาตัวเนี้ยเข้าไปสู่ระบบนะเข้าไปสู่ระบบในการที่จะควบคุมได้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ในยุคนั้นแหละปีพ.ศ.
2535 ทีนี้มันมีสตอรี่ 2538 เนี่ยมีการปรับจากประเภท 2 ให้เป็นประเภทที่ 1 เป็นรัฐบาลของคุณบรรหารศิลปอาชา คุณบรรหารศิลปอาชาในยุคนั้นนะครับ กระทรวง ที่ว่านี้สั่งให้มีการไปเปลี่ยน ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปี 2556 มันถูกปรับไปเป็นประเภทที่ 2 อีกครั้งหนึ่ง เขาไม่ให้ละประเภทที่ 1 เขาก็เลยปรับเป็นประเภทที่ 2 เป็นรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงยังอยู่ประเภทที่ 2 อยู่ และตอนนี้มีการชงเรื่องนะฮะจากคุณมนัสยาปลดล็อกจาก 2 กลับไป 1 ใหม่ นะปลดล็อกจาก 2 กลับไป 1 ผ่อนปลนให้ตอนนี้มันสะดวกขึ้น ทีนี้ตอนนี้เรื่องของเรื่องคือทำไมมันเป็นดราม่าขึ้นนะฮะคือหลายๆคนเนี่ย อาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องนี้ พอมีคำว่าสมุนไพรแล้วมีคำว่าวัตถุอันตรายเป็นวัตถุอันตรายเนี่ย คือคนจะตีความว่าเอ้าคุณมาสรุปว่าสมุนไพรเป็นวัตถุอันตรายได้ยังไงอย่างนี้ต้องรบกันละ คือตอนนี้เนี่ยคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจข้อกฎหมายหรือยังไม่เข้าใจข้อมูลที่อาชัยได้อธิบายเบื้องต้นมาให้ฟังเนี่ย เขาจะมีความรู้สึกว่าหน่วยงานภาครัฐกำลังคุกคามเขาอยู่เขาปลูกสมุนไพรเนี่ยแล้วตอนนี้ไปกำหนดว่าเป็นวัตถุอันตรายได้อย่างไรแต่จริงๆแล้วมันถูกกำหนดมาตั้งนานแล้วมันอยู่ในข้อกฎหมายแต่ต่อให้กำหนดมาสำหรับคนที่ปลูกข่ากินปลูกตะไคร้กินเนี่ยปลูกสะเดากินอะไรอย่างเงี้ยมันมีข้อกฎหมายตรงนี้มาตั้งนานคุณก็ไม่เห็นต้องเป็นอะไรเลยแสดงว่ามันไม่มีผลต่อคุณเพราะเขาไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวการปลูกอะไรใดๆยกเว้นคุณจะสกัดสารเหล่านี้เป็นสารเข้มข้นเมื่อไหร่และถ้ายิ่งมีการส่งออกหรือนำเข้าคุณจะต้องอยู่ภายใต้ระเบียบการถูกตรวจสอบในกฎหมายเหล่านี้เพื่อที่จะควบคุมความเป็นอันตราย มันมีแค่นั้นตอนปัจจุบันนี้ประชาชนส่วนใหญ่ที่เป็นเกษตรกรส่วนหนึ่งนะฮะเป็นประชาชนส่วนหนึ่ง คืออาจจะยังไม่เข้าใจข้อมูลในข้อกฎหมายตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าถูกคุกคามแล้ว ตรงนี้จึงเกิดเป็นประเด็นดราม่าขึ้นไงจริงๆถ้ามองในมุมนี้เฮ้ยน่าจะดีใจเพิ่มขึ้นนะว่าจากประเภท2นี้แย่เลยนะมันยุ่งยากนะตอนนี้มาให้เป็นประเภท1คุณจะมีสิทธิ์มากกว่าเดิมแต่คุณก็ไม่เอาสิทธิ์นั้นหลายคนก็ไม่เอาสิทธิ์นั้นเพราะคุณไม่ไปสกัด สารเหล่านี้ขายหรือนำเข้าส่งออกคุณก็ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจากพวกนั้นอยู่แล้วคุณก็แค่ปลูกกินปลูกใช้ธรรมดาเนี่ยมันไม่มีผลในข้อกฎหมายไม่มีการควบคุมครับถ้าไม่มีการสกัดเหล่านั้นไม่มีการไปควบคุมใด นะฮะหรือถ้ามีการสกัดเป็นควบคุมประเภทหนึ่งก็แค่ให้รับรู้ว่ามันอันตรายยังมีความเป็นอันตรายบ้างอยู่นะในบางสัดส่วนแต่ไม่ได้ไปสรุปว่าจะฆ่าคน นะฮะคนทุกคนควรจะยอมรับว่าในสิ่งที่เราใช้เนี่ยถึงมันจะถูกตราหน้าว่าเป็นวัตถุอันตรายแต่มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายยกตัวอย่างเช่นคุณซื้อมีดเนี่ยนะมีด มาหั่นผักคะน้าเนี่ยมาทำครัวเนี่ย ถามว่ามีดอันตรายไหมมีดนี้ฆ่าคนตายไหมตายนะครับตายเร็วกว่าตะไคร้อีกนะ ใช่ไหมแต่ด้วยความที่ภาคกฎหมายในหลายๆประเทศอาจจะมองว่าเฮ้ยไม่ต้องไปขึ้นทะเบียนมีดกันขนาดนั้นหรอกให้อิสระเสรีกับประชาชนเพียงแต่มันมีข้อกฎหมายเรื่องการทำร้ายร่างกายการเข่นฆ่ากันอยู่ถ้าใครเอามีดไปฆ่าคนนี่เดี๋ยวโดนแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีมีดมาไว้ใช้ทำครัวเนี่ยคุณไม่ต้องไปขออนุญาตในอำเภอไม่ต้องไปขอใบอนุญาตใดคุณสามารถเอามาใช้ได้แต่คุณก็รู้ว่ามันมีอันตรายเพราะมันอาจจะบาดมือคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นอาวุธให้ใครไปฆ่ากันก็ได้ทุกคนแค่รับรู้ว่ามีดอันตรายแต่ทุกคนใช้มีดอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยได้ไหม เหมือนกันคุณใช้ข่าได้คุณใช้ตะไคร้ได้แต่ถ้าใครจะมาตาหน้าว่าตะไคร้ถ้าเป็นสกัดสารออกมาอาจจะ มี ข้อบกชี้ว่ามีอันตรายต่ออะไรได้บ้างก็ปล่อยมันไปสินะมันเป็นแค่ข้อกฎหมายอย่าไปซีเรียสอะไรในส่วนนี้อาชัยมองแค่นี้ครับ มันเป็นเรื่องของการเสียผลประโยชน์จึงทำให้ต้องประโคมเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาแล้ว ด้วยความไม่เข้าใจคนที่ไม่เข้าใจหลายคนตกเป็นเครื่องมือ ตกเป็นเครื่องมือทางการเมืองหรือทางการธุรกิจตะไคร้ สะเดาข่าอะไรพวกนี้มันอยู่ประเภทที่2ประเภทที่2หมายความว่าไงมันยุ่งยากกว่าใช่ไหมพอมันยุ่งยากกว่า SME ก็จะไม่ค่อยอยากทำชาวบ้านไม่ค่อยอยากทำต้องขออนุญาตต้องขออะไรต้องไปต่อใบทุกปีเลยใบเซอร์ทุกปีชาวบ้านไม่เอาชาวบ้านก็ทิ้งก็ได้ว่ากูไม่เอาก็ได้กูไม่ทำก็ได้ผลประโยชน์ไปตกอยู่ในบริษัทขนาดใหญ่ที่เขามีระบบแล้วเขาก็ทำในสายพานลำเลียงขนาดใหญ่อยู่แล้วเขาก็เลยผูกขาด พอเขาผูกขาดปุ๊บชาวบ้านไม่ทำแต่ทีนี้พอไปปลดระวางข้อกฎหมายตรงนี้ให้ว่าชาวบ้านก็ไม่ต้องไปขออนุญาตแล้วนี่ชาวบ้านก็ทำได้เลย ทีนี้ชาวบ้านก็อยากจะหาเงินบ้างแล้วของเราก็เยอะขายไม่ทันกลัวราคาตกตอนนี้มันสกัดดีไหมสกัดแล้วสต็อกได้เลยเป็นปีๆก็ไม่เสียอย่างนี้จะมีโอกาสสกัดมาแล้วยังมีโอกาสที่จะขายให้กับพวกที่ส่งออกได้ด้วยถึงเราไม่ส่งออกเอง ชาวบ้านจึงได้ผลประโยชน์จากส่วนนี้พอชาวบ้านได้ผลประโยชน์จากส่วนนี้หมายถึงส่วนแบ่งทางการตลาดที่ผูกขาดกับบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยมันเสียผลประโยชน์พอมันเสียผลประโยชน์มันจะต้องพยายามไม่ให้กระเพื่อมถ้าตอนนี้มันอยู่2แล้วจะขึ้นมา1มันก็ต้องพยายามที่จะใช้ข้อมูลเหล่านี้โดยที่ชาวบ้านไม่รู้หรือประชาชนไม่รู้ให้ประชาชนเหล่านั้นไปเป็นเครื่องมือว่าอย่าขยับอะไรให้มันอยู่2ก็อยู่2นี่แหละอย่าไปขยับอย่าไปขยับเพื่อไม่ให้เปิดทางคุณเข้าใจไหมครับ มันมีความซับซ้อนทางเศรษฐกิจหรือทางการเมืองอยู่ไงหรือตัวอย่างเช่นทางการเมืองในกรณีอย่างนี้คนที่ไม่เอารัฐบาลลุงตู่เนี่ยไม่เอายังไงกูก็ไม่เอา ถ้ามีอะไรไม่ดีนะเจอกันแน่ เรื่องนี้หนึ่งเรื่องก็จะถูกยกขึ้นมาว่าเฮ้ยรัฐบาลจะไปขยับเห็นไหมรัฐบาลหรือคนที่มีอำนาจตอนนี้กำลังจะไปปรับสมุนไพรให้เป็นวัตถุอันตรายคุณจะยอมเหรอเดี๋ยวคุณจะปลูกไม่ได้นะต้องขึ้นทะเบียนปลูกนะข้อมูลเป็นเท็จเหล่านี้ไปบอกชาวบ้านไปบอกโซเชียล เพื่อให้โซเชียลเนี่ยรู้สึกว่าทำไมต้องคุกคามทำไมผู้มีอำนาจคุกคามเราแบบนี้เราต้องสู้โดยที่คนเหล่านี้ยังไม่เข้าใจข้อกฎหมายและข้อมูลว่ามันถูกบิดเบือนอยู่พอไม่เข้าใจก็เลยกระแสโซเชียลออกมาแรงมากออกมาด่ารุนแรงมากอาชัยบอกด่าเลยรัฐบาลนี่ด่าไปเลยถ้าทำอะไรไม่ดีไม่ถูกต้องด่า ทำอะไรไม่ถูกต้องตำหนิทำอะไรไม่ถูกต้องค้านเอาอย่างนี้มันทุกรัฐบาลแหละใครจะเป็นรัฐบาลก็ได้ธนาธรมาเป็นรัฐบาลก็ได้ทำดีทำเลยทำไม่ดีคัดค้านใครก็ตาม ที่เป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยถ้าทำอะไรไม่ดีคัดค้านไปเลยแต่ในส่วนนี้ไปไปมามาเนี่ย มันเหมือนกับอะไรฮะ รัฐบาลนี้เขาก็รู้ว่าเขาก็มีคนไม่ชอบเยอะ มีคนไม่ชอบเยอะ พอมีคนไม่ชอบเยอะมีคนไม่พอใจเยอะจะด้วยความที่เขาทำไม่ดีด้วยหรือยังไงก็แล้วแต่นะเขารู้ เขาก็พยายามที่จะทำคะแนนเพื่อให้มีเสถียรภาพของรัฐบาลธรรมชาติของรัฐบาลทุกรัฐบาลครับพอประชาชนจะเริ่มไม่เอาเนี่ยเขาจะพยายามทำให้ดีแหละจะพยายามแก้ไขอะไรอะไรที่เอาขึ้นมาเป็นคะแนนตัวเองได้เนี่ยก็จะเอาขึ้นมาว่าเอ้ยไอสิ่งนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆคนเลยอะไรเงี้ยเพื่อจะมาเป็นคะแนน ในด้านหนึ่งรัฐบาลอาจจะมองว่าเฮ้ยมุมนี้เว้ยมัน2อยู่ใช่ไหมถ้าเราปลดไปเป็น1เราได้คะแนนเว้ยเราได้แต้มเว้ย รัฐบาลก็เฮ้ยเอาตรงนี้มาอาจจะเอามากู้บางส่วนให้มีคนอาจจะ ค้านแย้งลดลงหรือมีโอกาสจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นอ่ะพอรัฐบาลเอาตรงนี้มามันถูกตัดไปอีกด้านหนึ่งเลยครับ ก็คือข้อมูลอีกด้านหนึ่งก็คือมันเป็นข้อมูลที่ ไม่ได้มีความเข้าใจทางข้อกฎหมายว่าชาวบ้านจะได้ประโยชน์กลายเป็นชาวบ้านจะเสียประโยชน์ชาวบ้านถูกคุกคามจึงเอาข้อมูลแค่หัวไม่ได้มีรายละเอียดเนี่ยไปใช้ในการหาผลประโยชน์ทางการเมืองการดิสเครดิตการทำให้คนเกลียด รัฐบาลเพิ่มขึ้น นะครับ ส่วนตรงนี้เรื่องการเมืองก็จะใช้ไม่ค่อยอยากยุ่งเหมือนปวดหัวเรื่องการเมืองเนี่ยแต่ว่า ถ้าอะไรที่รัฐบาลที่ จะดีหรือไม่ดีไม่รู้นะ ถ้าทำในส่วนดีไหนที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนให้เขาทำถ้าอันไหนที่ทำแล้วมันจะเป็นโทษต่อประชาชนไม่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนคัดค้านต่อสู้มันต้องเอากันอย่างนี้ วันนี้เราเลยอยู่ขั้นที่ต้องแยกแยะนะ อะไรที่เป็นประโยชน์เนี่ย ให้มันได้ประโยชน์ด้วยกันเถอะให้มันคนไทยมันได้ลืนตาอ้าปากได้ แต่อะไรที่มันไม่ถูกต้องต่อสู้กันไปนะต่อสู้กันเพื่อความถูกต้องไอ้นี่มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วอาชัยก็มองว่าณปัจจุบันนี้ คนที่ต่อต้านเรื่องนี้โอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยมีอยู่สองกลุ่มเท่านั้น กลุ่มที่หนึ่งคือมันไม่รู้ข้อมูลจริงๆไงคือไม่เข้าใจข้อมูล แล้วได้รับข้อมูลที่ตัวเองถูกคุกคามตัวเองกำลังจะเสียผลประโยชน์ ก็เลยต้องต่อสู้คนกลุ่มนี้จัดเป็นกลุ่มไม่รู้อาชัยตีความว่าคนกลุ่มนี้คือกลุ่มไม่รู้เขาไม่ได้ผิดนะเขาไม่รู้ แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งไม่ใหญ่อาจจะเป็นกลุ่มที่เล็กกว่าจะเป็นกลุ่มทุนหรือจะเป็นกลุ่ม ทางการเมืองก็แล้วแต่ กลุ่มนี้ รู้ว่ากฎหมายคืออะไรรู้ว่าตื้นลึกหนาบางคืออะไรแต่จะใช้ประโยชน์ทางการเมืองในการที่จะต่อสู้ทางการเมืองก็เลยใช้การข้อมูลเหล่านี้ไปปลุกระดมจึงมีแค่2กลุ่มมีคนที่ถูกใช้กับคนที่ใช้เขาอยู่ ที่ทำแบบนี้ นะครับอาชัยเลยบอกว่าเรื่องนี้อย่าทำเลยครับเนาะทำเรื่องที่เป็นผลที่มันเสียต่อบ้านเมืองอะนะ เรื่องที่มันจะทำให้คนเดือดร้อนเนี่ยนะครับ ทำเรื่องพวกนั้นเถอะนะต่อสู้กับรัฐบาลในเรื่องพวกนั้น อย่าไปต่อสู้ในเรื่องที่มันจะมีโอกาสที่จะทำให้คนลืนตาอ้าปากได้ นะครับเพราะตอนนี้เกษตรกรเน่ะเขาก็จะได้มีโอกาสไงนะไม่ยุ่งยากแล้วในการผลิตในการสกัดถ้าตอนนี้เขาจะตั้งไอ้เครื่องสกัดตั้งหม้อสกัดแบบภูมิปัญญาอะไรเขาต้องขออนุญาตหมดเลยมันยากนะครับตอนนี้ก็คืออย่าให้มันมีขั้นตอนเหล่านั้นต้องปลดมาเป็นประเภทหนึ่ง ผมเนี่ยนะครับเชียร์ให้คุณมนัสยาเนี่ยทำสำเร็จปลด ไปสู่ข้อที่หนึ่งให้ได้ ไม่รู้ว่าปลดยากหรือเปล่าหรือปลดได้เลยเพราะบางครั้งเราเหมือนก็ในข้อกฎหมายมันง่ายแต่ว่า power กลุ่มทุน power อะไรหลายอย่างที่มันมีผลต่อภาครัฐอะไรอีกหลายอย่างเนี่ยมันจะมีหรือก็อาจจะมีนักวิชาการบางส่วนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้เนี่ย มันเท่ากับฆ่าคนไทยนะเพราะว่า คุณไปเปิดโอกาสให้ง่ายเป็นประเภทหนึ่งไอ้นี้ประเทศอื่นเขาก็เข้ามาตีตลาดได้อะไรอย่างเงี้ยฮะเข้ามาตีตลาดบ้านเราสิเราจะทำยังไงนะครับ ในส่วนนี้ครับ การต่อสู้ในส่วนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ที่การควบคุมของกระทรวงพาณิชย์นะครับทีนี้เสร็จปุ๊บว่า เรื่องพวกนี้จริงๆที่ถูกเอาขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนเป็นข้ออ้างมากกว่า มันเป็นข้ออ้างที่บริษัทขนาดใหญ่ที่ผูกขาดอยู่ในบ้านเราเอง จะได้ผูกขาดต่อไปเพราะไม่ให้ตัวเล็กทำตัวเล็กมันสู้ตัวใหญ่ไม่ได้แต่ตัวเล็ก100ตัวตัวเล็กพันตัวตัวเล็กหมื่นตัวมันสู้ตัวใหญ่ได้ ทีนี้คือต้อง ไปตอนตัวเล็กไว้ก่อนทำให้ยุ่งยากนะฮะ ตรงนี้อาชัยเลยมองว่าถ้าแก้กฎหมาย ปรับสักเรื่องหนึ่งแล้วทำให้คนตัวเล็กๆเนี่ยมันสามารถที่จะลืนตาอ้าปากได้พึ่งพาตัวเองได้เนี่ย มันจะทำให้ประเทศชาติเข้มแข็งมากกว่า นะครับเพราะ เมื่อประชาชนพึ่งพาตัวเองได้ไม่ต้องไปนำเข้าแล้วไม่ต้องไปอะไรเราสกัดกันเองได้นะเราใช้กันเองได้แล้วก็ไม่ถูกที่จะมาเพ่งเล็งมากเกินไปให้อิสระเหมือนกับมีดทุกวันนี้ใครจะซื้อมีดทำครัวไม่ต้องขอใบอนุญาตแต่ถ้าซื้อปืนต้องขอไหมขอแสดงว่าปืนเนี่ย เขาก็มีความคิดเห็นในทางข้อกฎหมายที่เฮ้ยมันต่างกับมีดเยอะการจะขอปืนให้ถูกกฎหมายจึงต้องมีการสอบประวัติทางอาชญากรรมจะต้อง มีการเซ็นรองรับอะไรต่างๆมีใบอนุญาตที่ถูกต้องและปืนนั้นก็ต้องเป็นปืนที่ถูกต้องไม่เถื่อน ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับให้เข้าใจอะไรที่เป็นพิษทุกวันนี้ ไม่ได้บอกว่าใช้ไม่ได้ คุณถามกันตรงๆแหละคุณว่าบุหรี่กับเหล้าเนี่ยเป็นพิษไหมบุหรี่เหล้าเบียร์นี่เป็นพิษไหม โคตรเป็นพิษเลยชัดเจนชัดเจนหนักๆเลยแล้วขายได้ไหม ขายได้แค่มีคำว่าพิษไม่ต้องกลัวมันเสียมลทินแค่รู้ว่ามันมีอันตรายไม่ต้องกลัวมันเสียมลทิน นะครับมันยังเอามาใช้ประโยชน์ในชีวิตเราได้เราควบคุมมันได้ นะครับ ถ้าไม่มีการควบคุมสีน่ากลัว เอาง่ายๆทุกวันนี้ใครไปซื้อยาสลบได้ไหม คุณว่าคุณซื้อยาสลบได้ไหมไม่ได้ ใครที่จะไปควบคุมยาสลบได้คุณต้องมีใบ cert ด้วยซ้ำนะเป็นแพทย์ก็เป็นหมอวิสัญญีนะที่คุณจะวางยาสลบหมอทั่วไปเรียน6ปีไม่ใช่คุณจะไปวางยาสลบใครได้นะ วางยาสลบเนี่ยหรือบล็อกหลังอะไรเงี้ยจริงๆคนมีความรู้เป็นหมอเขาก็ทำได้แต่เขาต้องมีใบ cert ต่างหากเป็นวิสัญญีนะ เห็นไหมเขายังให้ควบคุมเป็นควงที่เล็กลงไปเล็กลงไปเพื่อให้ควบคุมได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเราให้ขายยาสลบได้เหมือนยาพาราเซตามอลเลยเหมือนฮอนเหมือนลูกอมแฮกเลยอย่างเงี้ยครับยุ่งตายเลยอ่ะเดี๋ยวจะมีการฆาตกรรมการฆ่ากันการวางกันหนักหน่วงหนักเหนียนเลยใช่ไหมมีการควบคุมไงมันจะต้องมีการควบคุมอะไรหลายอย่างตรงนี้จึงต้องเข้าใจว่าข้อกฎหมาย อะไรที่มีไว้แล้วปกป้องเราก็ต้องมี อะไรที่มันชักไม่ปกป้องเราแล้วมันทำให้เราไม่สะดวกทำให้เรายุ่งยากในชีวิตมากขึ้นแล้วอันตรายด้วยอย่างเงี้ยอันนี้ก็ควรจะพิจารณา